สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับเกม xshot เกมเดิมเลยนะครับ คลิปที่แล้วนะครับที่ผมลงประตูผี4ไปนะครับ ก็จะเห็นกับ ฉากหนึ่งตอนสู้กับบอสนะครับ ที่ผมใช้ skill ของชุดเซตนะครับ ในการแปลงร่างแล้วก็ใช้ไฟยิงนะครับ ซึ่งมันก็ถือว่าเป็น super weapon อย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็คือเป็นอาวุธทำลายล้างขั้นสูงนะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูนะครับว่าคุณสมบัติของเซตตัวนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ดูดิโคตรเยอะนะครับ ดูจากตัวหนังสือนะครับ สีเหลือง นอกจากจะมีชุดเซตแล้วนะครับ ก็จะมีพวกของตกแต่งนะครับ เนี่ย ทั้งหน้านี้เลยนะครับ ทั้งแถบนี้เลยนะครับ คือต้องมีครบทุกชิ้นนะครับ skill ถึงจะ active ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ คือไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทั้งหมดเนี้ยมันต้องเติมมาเท่าไหร่กี่บาทอะไรยังไงนะครับ แต่คิดว่าน่าจะแพงอยู่นะ กว่าจะได้ครบเซต เห็นเจ้าของ ID บอกว่าหมดไป 30,000 มั้งนะครับสำหรับเซตพวกนี้นะครับ ด่านที่ผมจะลงเล่นนะครับ ก็จะเป็น Dragon Area นะครับ ชุดเซตตัวนี้นะครับ กดตัว H เพื่อเข้าสู่สถานะแปลงร่างนะครับ แล้วก็กดตัว J เพื่อแปลงร่างนะครับ เพื่อใช้อาวุธของตัวละครนะครับ อันนี้เดี๋ยวเคลียร์ก่อน เคลียร์มอนแบบง่ายๆเลยนะครับ ถ้าหลอดเต็มมันก็จะใช้ได้นานนะครับ ที่จริงกดตอนไหนก็ได้แล้วแต่เลยนะครับ แต่ว่าถ้าหลอดเต็มไว้ก็จะดีกว่านะครับ จะได้แบบว่าใช้ได้นานๆนะครับ อันนี้ก็เคลียร์มอนไป ทำไมเสียงเกมมันดูดังวะ ก็ปกติแหละ โอเค เดี๋ยวจะลองไม่ใช้ปืนยิงบอสดูนะ เดี๋ยวเราจะใช้ แค่ไอคุณสมบัติของชุดเซตตัวละครนะครับ เดี๋ยวไอพวกมอนพวกนี้เราก็ใช้มีดเคลียร์ไป ปืนก็ได้แล้วแต่ ผมจะเก็บหลอด status ไว้ใช้กับบอสนะครับ ดูซิว่ามันจะเคลียร์มอนไม่ใช่สิ เคลียร์บอสได้ไวหรือเปล่า ไอพวกนี้ก็มาเรื่อยๆเลย เราใช้มีดเคลียร์ไปก่อน ไวๆเลย เกมนี้แม่ง buff โคตรเยอะ ทั้งตัวละครสัตว์เลี้ยงเอ่ย item อะไรเอ่ย เยอะแยะไปหมดนะครับ ยังกับเกมฟาร์มเวลนะครับ มันจะไม่ใช่เกม FPS แล้ว เดี๋ยวป้อมปืนอยู่ไหนวะ โอเค ป้อมปืนอยู่นี่ เดี๋ยวตั้งไว้ ช่วยเคลียร์หน่อย จบเร็วๆ โอเค คลิกขวาไวมากนะ มีดเนี้ย skin ตัวนี้ น่าจะเป็นมีดพิษที่แรงที่สุดแล้วมั้ง skin นี้ แรงปะวะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่เท่าที่ถามมานะ เห็นบอกว่า damage ก็งั้นๆแหละ ที่เพิ่มมาก็แค่ stack 5แค่นั้นแหละนะครับ แต่ถ้าเป็นปืนตัวนี้ก็คือแรงเลยนะครับ แรงคือแรงเลย โอ้ย ตัววิ่งเร็วมาก เติม attack speed มาปะวะ ตัวนี้คือเน้นสาย PVE เน้นๆเลย อุ๊ย โอ้โห ไวเกิน ตกเลย ตกก็ขึ้นใหม่ ไวเกิน ไวไปหน่อยครับ เพลินเลย มาค่อยๆขึ้น โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะแปลงร่างนะครับ กดตัว H ก่อน แล้วก็กดตัว J ตามนะครับ โอเค โอ้โห ไวนั้นเนี่ย แทบไม่ต้องใช้ปืนเลย แค่นี้บอสก็ตายแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวพอมันรวมร่างกัน เดี๋ยวผมจะใช้อีกรอบหนึ่ง มาครับ บอสก็ยังมีความถึกอยู่นะครับ ตอนมันยังไม่รวมร่างก็คือ มันไม่อึดไง แต่พอมันรวมมันก็อึด เห็นปะหลอดถ้าชาร์จเต็มก็คืออยู่ได้นานนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือผมใกล้จะหมดแล้วนะครับ บอสจะตายทันปะวะพลังหมดก่อน ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเคลียร์พวกนี้ก่อน เดี๋ยวบอสมันติดสถานะ เดี๋ยวยิงไม่ตาย ทันปะไม่เจอตัวหลักวะเฮ้ย ตัวหลักอยู่ไหนวะ ไม่ทันว่ะทุกคน ชิบหายคราวนี้แหละ บอสแม่งอึดแน่ ไม่เป็นไร ผมก็ยังไงอะยิงเอาหลอดตรงกลางก่อน เอา status มันก่อน ตอนนี้คือผมยิงบอสไม่เข้าแล้ว โอเค ตั้งป้อมยิงเลยครับ โอ้โห แต่ว่าหลอดมันช้าช้ามากนะเนี่ย ไม่เป็นไร เรามีปืนอยู่เอามีดไฟช่วยเลยครับ โอ้โห ทำไมไม่โดนวะ ทันไหมเนี่ย ทันปะไม่ทันวะ โอ้โห หาตัวไม่เจอ ขี้เกียจวิ่งหาด้วยแหละ มาคลิกขวายิงแม่งเลยครับ กูไม่ตายครับ อึดเกิน หลอดมันช้าถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้โห ได้แค่นี้เอง เอ้า มีดหมุนกูอยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้มีดอะไรวะ อ๋อ อันนี้มันเป็น skin ของไอ้ปืนแชมเปี้ยนใหม่ กินมีดตัวเนี้ย ก็แรงอยู่นะ แรงใช้ได้ มีของใหม่อัปเดตมาเยอะเลย แต่ผมตามไม่ทันเลยนะครับ ไม่ค่อยได้เล่น แทบไม่ได้เล่นเลยนะครับ เพิ่งได้เล่นก็ตอนทำคลิปนี่แหละนะครับ อุ้ยแรงอะเนี่ย ถือว่าแรงใช้ได้ โอเค ไป มาเจอกับบอสตัวนี้หน่อย ตัวนี้มันมีปืนข้ามด่านปะวะปืนพิษอะ แต่คนคงไม่ใช้ปืนพิษแล้วแหละมันน่าจะไปใช้พวก อันอื่น ที่มันแทนปืนพิษได้ มา อันนี้ก็ยังเข้าแรงนะเนี่ยแต่ว่าผมปาระเบิดไปไงเมื่อกี้ เอ้าไอ้เหี้ยขึ้นมาข้างบนแล้ว ทันปะวะ ต้องทันแหละ แต่ผมเก็บหลอดไปใช้กับบอสมังกรด้วย เดี๋ยวปืนยิง แม่งว้าไปไหนวะเนี่ย หาตัวไม่เจอ ไปไหนแล้ววะ โอ๊ยโอ๊ยหน้าสั่นตะกี้ผมปา shock bomb เหรอเมื่อกี้ ยิงไปก่อนอันเนี้ย มา อัดเข้าไปเลย ผมว่าต้องแปลงร่างว่ะแปลงร่างนี่แหละ work สุดละ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยเลย จะเสียเที่ยว เสาไหน ยิงไปก่อน ต้องให้มันอยู่นิ่งๆก่อน ขึ้นไปไหม มันน่าจะขึ้นไปแหละอันเนี้ย หรือไม่ขึ้นขึ้นวะ ยิงให้หมดครับ โอเค บอสอยู่ไหนวะโอ้โหอยู่ตรงกลาง มา จัดเลยครับ ทำไมตอนมาแรกๆอ๋อลืมไปตอนมาแรกๆผมปาระเบิดคูณ damage นี่หว่าก็ว่าทำไมเลือดมันลดเร็ว แม่งหนีกูอีกแล้ว ยิงต่อครับ มาลงมา ตัวอยู่ไหน เอ้า พอกูตั้งป้อมมึงก็หนีกูเนาะ มา ยิงแม่งให้ตายไปเลย อยู่ไหนวะ warp ไป warp มาน่ารำคาญ โอเค เก็บหลอดตรงกลางไว้ อ่ะ มีดอยู่ไหนวะลองเล่นมีดนี้ดิ มีดนี้แม่งแจ่มวะ ทำลายโดยรอบเลยนี่หว่า เดี๋ยวเราจะลองแปลงร่างขอร่างแดงแล้วกันขอแค่นี้แหละ มันจะแดงให้กูหรือเปล่าแค่นั้นแหละมาร่างแดงมาดิ ร่างแดงมา รออยู่ครับ จะแดงไม่แดง รอให้มันร่างแดงก่อน ไม่แดง ไม่แดงไม่เป็นไรเฮ้ยกดผิดเฮ้ยแดงแล้วโอ้โหพอแดงแม่งก็ขึ้นไปข้างบน ลงมาใหม่อีกรอบหนึ่งดิ มาเก็บปืนกูมา ปึ๊บแปลงร่างครับ พ่นไฟ ไฟเจอกับไฟโอ้โหแม่งเปลี่ยนร่างเป็นสีฟ้าแล้วไม่เป็นไร สีแดงก็ได้ไม่เป็นไร ก็ถือว่ายังแรงอยู่นะครับสำหรับ damage ของชุดเซตตัวนี้ กลับร่างเดิมก่อนกู มาตั้งป้อมแม่งเลยครับ ลงมา โอ้โหแม่งขึ้นอีกแล้ว ขยันขึ้นจังวะ เริ่มเบื่อแล้วเริ่มเบื่อแล้วครับตอนนี้ มานั่งป้อมยิงนะครับ ขอล่างแดง ไม่แดงไม่เป็นไรไม่ damage คือเข้ามันไหมเนี่ย ยิงตั้งนานเลือดไม่ลด ผมแล้วงง มาคลิกขวาครับคลิกขวานี้อาวุธ ทำลายล้างสูงเลยเนี่ย ไปยิงต่อ หลอดเพิ่มช้ามาก รอมันเปลี่ยนร่างแดงแล้วก็ขึ้นไปรอบนึงก่อน มายิงเลยครับ damage โดนไหมเนี่ยโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่เฮ้ยร่างแดงแล้ว ยิงมันไปก่อน เดี๋ยวมันจะบินขึ้นไป ผมยังไม่กดอ่ะทีนี้มึงไม่บินขึ้นนะ อ่ะกวนตีนอ่ะขึ้นไปแล้ว ลงมาลงมาครับลงมาครับ ผมจะตายพอ ลงมามันจะเปลี่ยนเป็นร่างสีฟ้าไปทุกคนเชื่อปะ มา น่ะ ลูกเล่นเยอะจังวะ ลูกเล่นเยอะชิบหาย เปลืองไหมเนี่ยเปลืองชิบหาย ร่างอะไรวะยังแดงอยู่ ลูกเล่นมันเยอะนะเนี่ยไอตัวนี้ โอเค คลิกขวายิงต่อครับซ้ำ เราต้องซ้ำ ร่างสีอะไรวะเนี่ยเอ้ยแดงแดงแดงอ๋อที่ผ่านมาคือกูยิงฟ้าตลอดเลย คลิกขวายิงเลยครับ ยิงต่อ หลอดเพิ่มช้ามากแต่ก็ไม่เป็นไรมันก็ยังอยู่ได้นาน ลงมาดิลงมาดิ ลงมาโอเครออยู่ กูรออยู่ครับ ขอร่างแดง ร่างแดงร่างแดง ไม่แดงสักที ไม่แน่ลงมาอาจจะแดง ก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยปืนหล่น ไม่ได้แดก ยิงต่อครับเฮ้ยขอร่างแดงหน่อย วัยรุ่น ไม่แดงกูแปลงร่างแล้วนะไปครับลุย โอ้โห ผมว่าอันนี้แรงกว่าปืนอีก แรงกว่าแชมเปี้ยนอีก โอเคจบสักทีครับ ใครอยากได้เซตนี้ก็กำเงินมาเลยครับอย่างน้อย 50,000 ครับ มีทอนแน่นอน <laughs> โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ